สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ทุกคนที่ติดตามช่อง Larmy Homily chart นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูว่าตลาดตอนนี้เป็นไงบ้างแล้ว และวันนี้มีหุ้นแปดตัวนะคะที่วิ่งแรงกันนะคะ เรามาคุยแปดตัวนะคะ รายละเอียดนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูถึงของดัชนีวันนี้ก่อนเลย วันนี้เป็นไงบ้างพี่ๆมาดูกันนะคะ วันนี้ตลาดคือเปิดที่ หนึ่งห้าสี่เจ็ด หนึ่งห้าสี่เจ็ด แล้วก็ปิดที่ หนึ่งห้าสี่แปดจุดเจ็ดแปด เนาะ ก็คือขึ้นมาหนึ่งจุดอย่างนี้ พี่ๆมาดูกันนะคะ อ่า ที่บอกว่าตลาดกำลังอยู่ในช่วงที่พักตัวอยู่ ราคาก่อนหน้านั้นขึ้น ลง ขึ้น แล้วลง ถูกไหมคะ วันนี้คือวันอะไร วันนี้คือวันพุธแล้วนะคะ โอเค วันพุธ วันก่อนนะคือ หนึ่งห้าสี่เจ็ดจุดแปดหก ปิดนะ ราคาปิดนะ วัน หนึ่งห้าสี่เจ็ดจุดเนี่ย ดูจากตรงนี้นะ อ่ะ หนึ่งห้าสี่เจ็ดจุดแปดหก วันนี้ นั่นคือแปดหก วันนี้ก็คือ หนึ่งห้าสี่แปดจุดเจ็ดแปด นะคะ ก็สูงกว่านิดเดียวนะคะ สี่เจ็ดถึงสี่แปดไง โอเคนะคะ พี่ๆ อ่ะ ประมาณหนึ่งจุด เลยวันนี้ราคาปิดคือมีการสูงขึ้น แต่ว่าราคาปิดนะคะ พี่ๆลองสังเกตดูนะ ราคาปิดวันก่อนอยู่แถวนี้ แต่ว่าราคาปิด เอ่อ ราคาต่ำสุดอยู่จุดนี้นะคะ ราคาต่ำสุดยังไม่ได้ยกนะคะ เลยถ้าหากว่าพรุ่งนี้เขาสามารถที่จะยืนแถวนี้ได้ อ่า ยืนแถวนี้ได้เนาะ เราสามารถตีเส้น อ่า แนวรับ อ่า แถวนี้ ที่ช่วงนี้ตีเส้นนะคะ ก็คือเอาราคาจุดนี้นะคะ body เนาะ ของช่วงนี้พยายามให้เขายืนได้ ถ้าหากว่าช่วงนี้มีการยืนได้ ยืนได้นะคะ เลยในระยะสั้น โอกาสที่เขาไปต่อก็เป็นอย่างนี้นะคะ เลยลองดูกันว่าเขาสามารถ สามารถที่จะราคาต่ำสุดยกสูงขึ้น ราคาปิดก็ยกสูงขึ้น จนเขาสามารถทะลุเส้นขาวได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าทะลุได้ แสดงว่าเขารา ราคามีการพักตัวจบเนาะ โอเค นี่คือเป็นของตลาด ถ้าหากว่าราคามีการพักตัวจบใช่ไหม โอกาสไปต่อก็จะสูงกว่า แต่ที่พี่ๆอยากเอาดูแบบง่ายๆก็คือว่าที่เมื่อกี้บอกเป็นแท่งเขียวทะลุได้ไหม หรือว่าเงินทุนไหลออกสั้นลงกลายเป็นเงินทุนไหลเข้าหรือเปล่า อย่างเช่นช่วงนี้ถ้าหากว่าเงินทุนไหลเข้า ราคาขึ้นก็จะง่าย ช่วงนี้ยังเป็นเงินทุนไหลออกอยู่นะ เลยอาจจะเขาไม่ใช่แค่บอกว่าขึ้นแบบอย่างง่ายๆ อาจจะมีการเป็นแบบไซด์เวย์นิดนึง หรือว่าลงก็เป็นไปได้นะ เลยรายละเอียดนะคะ พี่ๆ เราควรต้องติดตามตลาดอย่างใกล้ชิดกันนะคะ เพราะว่า in the first อ่ะ stop next นะคะ โอเค นี่คือเป็นตัวของตลาด แล้วบางคนบอกว่า เอ๊ะ แนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ ถ้าอยากดูใช่ไหมคะ อ่ะ ขยายให้ดู แถวนี้นะคะหนึ่งห้าสี่เจ็ดเนี่ยจุดนี้หนึ่งห้าสี่เจ็ดจุดหกหนึ่งเก้าเป็นแนวรับที่สำคัญ ถ้าแนวรับต่อไปก็คือหนึ่งห้าสี่เอ่อหนึ่งห้าสามห้าจุดแปดสามเจ็ดหนึ่งห้าสองแปดจุดเจ็ดหกเจ็ดนะคะเป็นตัวแรกสามเลขนี้ได้เลยนะคะ โอเคส่วนที่แนวต้านเราสามารถดูจากไฮเก่าได้เลยนะไฮเก่าหรือไฮเก่าจุดนี้หรือว่าเราเอาที่เซ เอาที่ ซี ดี จุดนี้ก็ได้อยู่ที่หนึ่งห้าหกสามนะคะโอเคนี่คือของตลาด และทีนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะก็คือเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งวันนี้อย่างเช่นหุ้นอาม่า อ่ะหุ้นตัวนี้นะคะพี่ๆลองสังเกตดูเลยนะคะก็คือเป็นไงบ้าง ก็คือว่าสำหรับหุ้นตัวนี้วันนี้ไส้ยาวมากเลยนะ ขึ้นไปถึง ห้าจุดศูนย์ห้า เลย ห้าจุดศูนย์ห้า ริบบิ้นแดงอ่าช่วงนี้เป็นริบบิ้นแดง ช่วงนี้มีการริบบิ้นแดง ลักมีรายใหญ่ไหมไม่มีรายใหญ่เงินทุนคือไหลเข้าอยู่เงินทุนคือไหลเข้า โอเคนะเลยหุ้นตัวนี้นะคะลองดูนิสัย อุ๊ยนิสัยตอนเขาลงแบบนี้ก็น่ากลัวนะมีไส้ค่อนข้างยาวนะ ช่วงนี้ลงก็มีการลงหนัก โอเคเนาะนี่คือนิสัยของเขาถ้าหากว่าท่านไหนมีหุ้นอยู่แล้วตอนนี้เขาเป็นริบบิ้นแดงละ โอกาสไปต่อก็จะมีมากกว่าเนาะอ่ะเงินทุนก็ยังไหลเข้าอยู่เลยเราสามารถติดตามตัวได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีหุ้น เราสนใจเราทำยังไงเราสามารถลองดูหุ้นหลายๆตัวเราค่อยมาเลือกหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจสุดๆค่อยมาดูกันเนาะ ตัวมาก็เป็นหุ้น เซเว่น Up อ่ะสำหรับหุ้นตัวนี้ เซเว่น Up ตัวนี้นะคะเราคุยค่อนข้างบ่อยถูกไหมคะที่บอกว่าหุ้นตัวนี้ขาลงมาก่อนหลังจากนั้นนะคะช่วงนี้ยกขึ้นมาแล้วนะเนี่ยช่วงนี้ และช่วงนี้นะคะคือไฮเก่า เลยราคากำลังจะทดสอบแนวต้าน ถ้าหากว่าราคา ทะลุได้ โอกาสไปต่ออยู่แล้ว งั้นทีนี้เราดูกันว่าเขาสามารถที่จะทะลุได้หรือเปล่า ช่วงนี้ช่องที่สองนะมีรายใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะใครอยากให้ดูชัดนิดนึง มีรายใหญ่เพิ่มมากขึ้นและจุดนี้นะคะก็มีแท่งแดงแท่งแดงหมายถึงว่าเงินทุนไหลเข้าด้วย เงินทุนไหลเข้า เงินทุนไหลเข้า หุ้นก็มีรายใหญ่ เงินโอกาสไปต่อก็จะมีมากกว่านะ โอกาสไปต่อมากกว่างั้นโอกาสที่เขาทะลุขึ้นแบบนี้ก็จะสูงกว่า โอเคไหมคะเนี่ยช่วงนี้กำลังทดสอบด้านเลยนะคะเลยเขาจะทะลุได้หรือไม่ทะลุแล้วเขาจะยืนได้หรือเปล่าเลยพี่ๆอย่าลืมติดตามไปด้วยกันนะคะ ตัวมา ซี เอช จี ตัวที่สาม ตัวนี้นะคะเป็นหุ้นแข็งแกร่งวันนี้เลยนะคะนี่ริบบิ้นแดงจุดนี้ เป็นสัญญาณซื้อ ซื้อเสร็จแล้วริบบิ้นแดงปากกว้างถูกไหมคะหมายถึงว่าแนวโน้มเป็นขาขึ้น ราคาขึ้นย่อพักตัวจบนะคะขึ้นต่อเลยเนี่ยช่วงนี้ก็มีรายใหญ่รายใหญ่คุมราคาอยู่และช่วงนี้เงินทุนก็ไหลเข้าเลยหุ้นตัวนี้นะกำลังขาขึ้นอยู่เนาะถ้าหากว่าจุดซื้อริบบิ้นเปลี่ยนสีสัญญาณซื้อหรือว่าแท่งเขียวจุดนี้แท่งเขียวใกล้ๆก็เป็นสัญญาณซื้อนะ อ่ะเลยวันนี้เขาขึ้นก็เป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่ามีรายใหญ่เงินทุนเข้าไง ตัวมาตัวที่สี่ พี ที ที อี พี พี ที ที อี พี ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นไงบ้างตัวนี้เรามาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะลองสังเกตดูนะ วันหลังใครที่อยากหาหุ้นต้นน้ำหรืออยากจะซื้อหุ้นในราคาค่อนข้างต่ำ เอ่อเราสามารถลองดูกันนะคะเราต้องมีหลักการอย่างเช่นจุดนี้จุดนี้จุดต่ำมีการยกขึ้น จุดต่ำมีการยกขึ้น ไม่ใช่ขาลงแล้วนะไม่ใช่ขาลงละเนี่ยช่วงนี้ลงช่วงนี้ขึ้นช่วงนี้ลงช่วงนี้ขึ้น โอเคนะคะ ช่วงนี้คือขึ้น เลยเขาอาจจะเกิดเป็น pattern double bottom เลยเมื่อไหร่ที่เจอจุดนี้ค่อยเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงแบบนี้ก็อยากน่าซื้ออย่างเช่นหุ้นที่เป็นอย่างนี้เป็นริบบิ้นแดงส่วนใหญ่เราไม่ไม่ค่อยซื้อไม่ซื้อเพราะว่าหุ้นที่แบบ pattern V อ่ะแบบนี้ค่อนข้างน้อยแต่ว่าหุ้นเป็นอย่างนี้กันนะคะจุดต่ำมีการยกขึ้นแล้วนะและช่วงนี้เปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงอย่างนี้กันนะคะ เอ้ยโอกาสสูงเพราะอะไรเหมือนเขามีการสร้างฐานสร้าง pattern มาแล้ว เลยโอกาสช่วงนี้ซื้อแล้วนะคะก็จะกลายเป็นต้นน้ำได้นะคะแต่ต้องดู position มาก่อนเนาะ เลยเรามาดูกันนะคะจากจุดนี้มาถึงของเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเราเอา เฉพาะของช่วงนี้นะ จุดนี้ค้างไว้ลากถึงปัจจุบัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่หุ้นใหญ่เนาะอ่ะราคาอาจจะขึ้นไม่เยอะแต่ว่าสามเดือนขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่เฉลี่ยเดือนละ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า เพราะถ้าหากว่าเราตอนนี้เราแค่ฝากเงิน เดือนหนึ่งมี สี่เปอร์เซ็นต์ ไหมปีหนึ่งยังไม่มีเลยถูกไหมคะ โอเคเนาะเลยถ้าหากว่าใครที่อยากได้เอ่อมั่นใจซื้ออยากได้ราคาถูกซื้อแล้วมีโอกาสขึ้นสามารถลองใช้วิธีนี้กันได้ โอเคนะคะพี่ๆอ่ะโอเคนะ อ่ะแล้วทีนี้มาดูกันหุ้นตัวนี้ลิปปิ้งยังแดงอยู่เลย รายใหญ่ก็มีอยู่เงินทุนก็ไหลเข้าสำหรับท่านไหนที่มีของอยู่เราก็สามารถทำตามระบบได้เลยนะ เลยพี่ๆเรา ทำการบ้านก่อน เราเรียนไว้ก่อนเราจะได้หาหุ้นสวยๆเพราะว่าเรารู้ว่าหุ้นสวยหน้าตาเป็นยังไงอ่ะอย่างเช่นหุ้น เจ มาตัวนี้ พี่ๆที่ติดตาม Larmy น่าจะรู้เลย Larmy พูดถึงหุ้นตัวนี้ตั้งแต่แท่งนี้ถูกไหมคะแท่งนี้ที่บอกว่าแท่งนี้เป็นจุดที่เบรกเอาท์ ช่วงนั้นยังเป็นวันที่สิบเอ็ด เดือนสิงหาอยู่ ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งเดือน ราคาขึ้นไปเท่าไหร่คะ ราคาเดี๋ยวก่อนราคาเดี๋ยวขยายใหญ่นิดนึงจะได้คำนวณให้ง่ายขึ้น จะจุดนี้ค้างไว้อ่ะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่งนะจริงๆยังไม่ถึงด้วยซ้ำอ่ะขัดกี่วันขัดประมาณกี่วัน สิบห้าแท่งนี้คือวันที่สิบห้าวันนี้แค่เป็นวันที่หก นั่นเอง เลยพี่ๆคุยอย่างนี้ที่บอกว่าขึ้นช่วงนี้ sideway ราคา breakout ที่บอกว่าแบบนี้เป็นกรณีที่อะไรคะ ถ้าพูดถึง pattern แบบนี้ก็จะเป็น pattern ล่าราคา นะคะของที่มีรายใหญ่ เงินทุนก็ไหลเข้า ถ้าหากว่าเราดู pattern ล่าราคาเป็น บางคนบอกว่าเราดูไม่เป็นงั้นไม่เป็นไรที่บอกว่าจุดซื้อมีสามจุดริบบิ้นแดงเป็นจุดซื้อแรกราคาพักตัวจบเป็นแท่งเขียวเป็นจุดซื้อที่สองส่วนจุดนี้นะคะก็คือราคา breakout แนวต้านทะลุแนวต้านเป็นจุดซื้อที่สาม หลังจากนั้นเป็นไงบ้างราคาไปต่อ เลยพี่ๆที่ติดตามนะคะเนี่ยวันนั้นเราได้พูดถึงแท่งนี้ได้พูดถึงแท่งนี้ได้พูดถึงแท่งนี้ก็ได้พูดถึงไอ้วันนี้ก็มาคุยอีกครั้งหนึ่งแท่งนี้ไม่ได้พูดนะเพราะว่าเมื่อวันน่ะวันหยุด Homily เราหยุดไม่ได้อัดคลิปนะเลยวันนี้เราก็จะมาคุยกันอีกทีหนึ่ง ถูกไหมคะ เลยท่านไหนที่ฟังรายการ Larmy ที่อาจจะก็ได้เห็นหุ้นตัวนี้ มีแต่ขึ้นไปเรื่อยๆและเราตกรถ แต่ถ้าหากว่าพี่ๆเข้าใจระบบแล้วมาถึงจุดนี้เหมือนสมาชิกของเราเขาก็ได้ซื้อจุดนี้ เป็นไงบ้างได้ซื้อจุดนี้เลยครั้งนี้เขาได้กำไรไง โอเคนะคะพี่ๆเลยเราพยายาม ตอนนี้นะเราฟังฟังแล้วยังไม่พอที่สำคัญก็คือว่าเราต้องเอาไปใช้แล้วก็จะไปหาหุ้นด้วยศึกษาดูกันเยอะๆนะ อย่างเช่นหุ้นตัวนี้ เอส ที อี ซี เหมือนกันเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงละ ริบบิ้นแดงปากกว้างเนี่ยมีลายใหญ่อยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นริบบิ้นแดงอยู่เนี่ยระยะสั้น เป็นอย่างนี้กันเลยระยะสั้นกำลัง sideway อยู่แต่เรามาดูกันนะ sideway แค่ระยะสั้นเท่านั้นมีโอกาสไปต่อไหมริบบิ้นแดงอยู่มีลายใหญ่อยู่มีโอกาสไหม โอกาสก็มีมากกว่าอยู่แล้ว เลยตกลงว่าเรามีหุ้นหรือไม่มีเท่านั้นเนาะมีหุ้นเราก็ดีใจด้วยนะคะ อ่าตัวมาตัวที่เจ็ดเป็นหุ้น อี ซี แอล สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะเนี่ยพี่ๆลองสังเกตดูนะ ช่วงนี้มีหุ้นค่อนข้างเยอะเป็นแบบหุ้นต้นน้ำเนี่ยก่อนหน้านั้นก็คือขาลงมาก่อนอย่างชัดเจนนะคะเนี่ยช่วงนี้เรามีตีเส้น trend line เนาะ ช่วงนี้เป็นไงบ้างราคาจุดต่ำมีการยกขึ้นแล้ว จำได้ไหมเมื่อกี้ที่ Larmy บอกว่าแท่งริบบิ้นแดงมาอาจจะเราไม่ซื้อแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่เราเห็นว่าจุดต่ำจุดต่ำมีการยกขึ้นและจุดนี้ค่อยเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงอย่างนี้เป็นไงบ้างแต่นี่คือน่าซื้อโดยเฉพาะพี่เห็นว่าราคามีการทะลุเส้นแนวต้าน trend line อะทะลุเส้น trend line ถูกไหมคะเนี่ยเส้นนี้คือเป็นเส้น trend line ที่เราตีไว้และจุดต่ำมีการยกขึ้นและช่วงนี้ก็เปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดง และจุดนี้ด้วยมีรายใหญ่และมีเงินทุนไหลเข้า ถามนิดนึงพี่มั่นใจมากขึ้นซื้อจุดนี้ไหม มั่นใจมากขึ้นถูกไหมถ้าพี่กล้าซื้องั้นช่วงนี้ในระยะสั้นอาจจะกำไรไม่เยอะ อันนี้ต้องขยายถึงจะคำนวณได้ง่ายขึ้นนะกำไรอาจจะไม่เยอะ แต่ว่า แต่ว่าถามนิดนึงช่วงนี้ซื้อจุดนี้ ค้างไว้นะมี สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสาม วันเฉลี่ยวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่หอมหรอไม่ดีหรอคะพี่พี่ โอเคนะเลยพี่พี่ เลยสิ่งที่เราไม่มาพูดเนาะให้พี่พี่เข้าใจละหาหุ้นต้นน้ำยังไงหาหุ้นพัฒนาราคายังไง ถ้าหากว่าพี่ๆเข้าใจแล้วก็สามารถเอาไปใช้งานได้ไปทำการบ้านอาจจะเราไม่ได้ให้หุ้นพี่แต่พี่ควรต้องหาเป็นเนาะอ่ะตัวนี้นะคะเป็นหุ้น ซี ไอ จี เรามาดูกันนะคะสภาพคล่องเป็นไงบ้างสภาพคล่องคือน้อย ดูยังไงดูจากแท่งเทียนเลยที่มีแต่ขีดโดจิบแบบนี้กันเยอะๆอ่ะอ่าแบบนี้ก็คือว่าน้อยนะพยายามหลีกเลี่ยง อ่ะแล้วทีนี้ อ่ะทีนี้ ทีนี้เรามาดูกันหุ้น C Flash นะคะ หุ้น C Flash นะคะตอนนี้เป็นไงบ้างตอนนี้ริบบิ้นแดงอยู่ริบบิ้นแดงอยู่รายใหญ่ ก็มีมากขึ้นนิดเดียวนะคะ อ่ะยังเป็นริบบิ้นแดงอยู่ ยังเป็นริบบิ้นแดงราคาอยู่เหนือก็ยังมีโอกาสอยู่ โตมา ที เอ็ม พี ที เอ็ม พี ต้องเป็นเซตไทยนะคะตัวนี้ ที เอ็ม พี เนี่ยลองดูก่อนหน้านั้นเคยพูดถึงเนาะเลยตรงนี้มีการวาดเส้นอย่างเยอะเลย ริบบิ้นแดงปากกว้างที่ทางขึ้นมีลายใหญ่ ตัวมาคือ เอ อาร์ ไอ พี ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นไงบ้างตัวนี้ริบบิ้นแดง กว้าง ลายใหญ่เงินทุนไหลเข้า นะคะช่วงนี้ก็คือสีเขียวมีเอ่อเลนขายนิดนึงเป็นคนติดดอยนะคะแล้วของช่วงนี้กำลังมีการพักแต่ว่าทิศทางใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ ต่อมาตัวที่สี่ เอส เอ็น เอ็ม พี ตัวนี้ค่ะ เอส เอ็น เอ็ม พี ตัวนี้ลองดูกันเนาะ เอ้ย ย่อลงมาสี่วันแล้วนะ แล้วบางคนจะบอกอาจารย์คุณบอกริบบิ้นแดงซื้อริบบิ้นเขียวขายหรือสีฟ้าขาย เนี่ยอย่างเช่นช่วงนี้ ทำไมช่วงนี้ขึ้นก็ลงอ่ะ ลองดูช่วงนี้ยังมีรายใหญ่เลยราคายังไปได้ช่วงหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้มีรายใหญ่ไหมล่ะรายใหญ่หายไปแล้วนะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเคยมีแต่ว่ามีน้อยมาก เลยทำไมที่บอกว่าเล่นหุ้นเราควรต้องตามรายใหญ่ล่ะเห็นภาพแล้วเนาะ ถ้าหลุดแนวรับหลุดแนวรับเป็นสัญญาณขายนะเป็นขายครึ่งนึงแต่ถ้าเมื่อไหร่เปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีฟ้าอันนั้นจะเป็นสัญญาณที่ขายหมด ต่อมาก็เป็นหุ้นซิงเกอร์ หุ้นซิงเกอร์นะคะตัวนี้ตัวนี้เป็นไงบ้างตัวนี้ ริบบิ้นแดงอยู่ปากกว้างอยู่รายใหญ่มากขึ้นเงินทุนไหลเข้าโอเคไหมคะพี่พี่ โอเคนะโอเคจุดซื้อซื้อจุดนี้กันนะ โอเคเลยทีนี้นะคะนี่ก็เป็นเนื้อหาสำหรับของวันนี้พี่ๆถ้าหากว่าชอบเนื้อหาของวันนี้นะก็ฝากพี่ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Larmy ด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะงั้นเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย